คู่เอกฝั่งไทยดูแล้วเนื้อตัวเราก็ไม่ได้เสียเปรียบมากนะครับพงศิริเองก็ดูจะได้ส่วนหนาด้วยซ้ำส่วนเรอิตแน่นอนเขามาแบบกล้ามล่ำบึกมาแบบหุ่นนายแบบเหมือนเดิมครับว่าด้วยเรื่องของรูปร่างเนื้อตัวก่อนชกศึก ONE ลุมพินีครับนี่เป็นศึกที่ต้องบอกว่าน่าดูน่าชมอีกเช่นเคยครับ ONE ลุมพินี ยี่สิบสี่ นะครับคู่เอกฝั่งไทยก็คือพงศิริครับเจอกับนักชกที่ต้องบอกว่ามาแรงที่สุดณชั่วโมงนี้ครับฟาบิโอนะครับที่เคยเอาชนะแสงมณีชนะเฟอร์รารี่ชนะฤทธิเทวดาส่วนคู่เอกอินเตอร์กลับมาแล้วครับอควาแมนครับสินสมุทรกลิ่นมีเจอกับทางวิกเตอร์เทคเซราครับดูครับรูปร่างตรงนี้เราเห็นได้ชัดนะครับพูดถึงเรื่องของนับพงแกก็อาจจะดูย้วยๆหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าหุ่นดีแล้วนะครับในพิกัดน้ำหนักใหญ่ๆประมาณนี้ด้วยรูปร่างโครงสร้างของคนไทยส่วนทางคู่ชกของเขามาแบบล่ำบึกเหมือนเดิมแล้วก็หุ่นนายแบบเลยเพียงแต่ว่าวันนี้หากจะมาเจอกันก็มองว่าเราอาจจะเสียเปรียบหน่อยในเรื่องของความสดนะครับส่วนสูงก็แน่นอนครับเตี้ยกว่าเขาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเราสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าแต่เราเคยเจอสูงกว่านี้มาแล้วครับคาดการรูปเกมนะครับณพงษ์ที่ช่วงสั้นกว่าคงต้องเดินบุกลุกไล่ครับอยู่ชิดๆเอาไว้อยู่วงนอกไม่ได้อาจจะโดนแข้งยาวๆของเขาและก็อาจจะโดนลูกเจาะยางด้วยเพราะว่าเขานะครับก็ให้สัมภาษณ์มาแล้วว่าวันนี้เขาก็จะบวกเหมือนกันนะครับและก็สำคัญจะเพิ่มลูกเตะขาเข้ามาเพราะว่าดูแล้วณพงษ์นะครับมีจุดอ่อนที่ขาครับแถมนะครับฟาบิโอก็ออกมาวิเคราะห์อีกเขาบอกว่าเขาได้ศึกษาเกมการชกของพงศิริมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไฟท์ที่ผ่านๆมาพงศิริใช้ลูกอึดลูกทนนะครับในการบุกแล้วก็บวกเข้าไปแต่สิ่งสำคัญคือหมัดของพงศิรินั้นไม่อาจที่จะหนักพอและไม่สามารถสั่งให้ใครนอนลงไปได้แม้แต่คนเดียวเลยครับคู่นี้ผมมองว่าพงศิริยังมีโอกาสชนะอยู่นะครับก็คงชกสไตล์เดิมนั่นแหละส่วนฟาบิโอที่บอกว่าหมัดของพงศิริไม่สามารถน็อกใครได้ก็ลองเอาหน้าไปรับดูสิครับส่วนคู่เอกภาคอินเตอร์นะครับอควาแมนแดนสยามสินสมุทรกลิ่นมีนักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากชลบุรีครับที่ต้องเจอกับนักชกสายอึดเจ้าวิกเตอร์เท็กเซราครับวัย ยี่สิบหก ปีแน่นอนครับคือเท็กเซราเนี่ยเขาชนะน็อกกล้องไทยแลนด์มาแต่ผมมองว่าไฟท์ที่เขาชนะน็อกกล้องไทยแลนด์ก็มีโดนแข้งบ้างมีโดนหมัดบ้างเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาอึดถึกทนทำให้เขาผ่านมาได้นะครับแล้วก็เขาต้องบอกว่าพลิกนะครับพลิกมาชนะน็อกกล้องไทยแลนด์รูปเกมประสบการณ์ทุกอย่างอยู่ที่เราหมดแล้วนะครับรูปร่างส่วนสูงก็อยู่ที่เราครับสินสมุทรไฟนี้เหมือนจะชิมลางครับแล้วก็เป็นการ warm up เล็กๆเพื่อที่จะก้าวกลับไปสู่บัลลังก์แชมป์โลกของเขาคิดว่าสินสมุทรผ่านได้ครับสินสมุทรสู้ตายไฟนี้ไม่ยอมแน่นอนครับคู่มวยไทยที่น่าสนใจ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์เมืองซับเกียรติทรงฤทธิ์เด็กหนุ่มวัยกระทงเจอกับมวยจอมเก๋าสิบแสนนกเขากมสิบเอ็ดรูปร่างช่วงชกคู่นี้พอๆกันแต่ประสบการณ์อยู่ที่สิบแสนเรื่องราวของคู่นี้จะเป็นอย่างไรคงต้องติดตามกันไปแล้วครับส่วนหนาความแน่นคิดว่าเมืองซับนะครับน่าจะฟิตเปี้ยกว่าแต่รูปเกมนะครับหากเมืองซับไม่ขยับเข้าหารอเล่นเชิงเสร็จสิบแสนแน่นอนส่วนตัวแอดมินยังเชื่อว่าสิบแสนนะครับจะใช้ความเก๋าและก็เอาอยู่ครับหากไม่พลาดโดนหมัดเสียก่อนครับขยับมาที่มวยไทย catchweight หนึ่ง ร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์แรมบ้องสอเถรพัฒน์เจอกับทางโดมทองนกจีลากระบังครับเจ้าสิงห์โดมทองวันนี้มาชก ONE ลุมพินีเจอแรมบ้องงานหนักพอสมควรแต่รูปร่างช่วงชกทั้งหมดอยู่ที่สิงห์โดมทองครับผ่านได้หรือไม่วันนี้สิงห์โดมทองจะมาแจ้งเกิดหรือจะเป็นบันไดให้แรมบ้องนักสู้จอมดุคนนี้ดังยิ่งยิ่งขึ้นไปแฟนมวยมองใครชนะก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับมีคู่สองฝั่งโขง เอฟ เอ Group นะครับเจอกับทางเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองพิกัดที่ชกกันคือหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์รูปร่างช่วงชกเด่นพยัคฆ์ได้ลอยสองฝั่งโขงได้ส่วนหนาครับสองฝั่งโขงหลายคนก็คงเห็นฟอร์มมาแล้วนะครับเป็นนักชกที่ต้องบอกว่าชกตามคำสั่งครับชกบอกยังไงชกอย่างนั้นอาจจะมีความ create อะไรไม่ค่อยมากนักสักเท่าไหร่แต่ถ้าป้อนดีๆไปเขาทำได้นะครับแล้วก็มีคู่ของราชันสอสมนึกครับเจอกับทางมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ส่วนสูงคู่นี้ดูพอๆกันแต่ช่วงชกนี่อยู่ที่ราชันความบึกอยู่ที่มหาหินดูครับใครจะอยู่ใครจะไปมวยคู่นี้แล้วก็อีกคู่ที่น่าสนใจครับอาลีฟสอเดชพันธ์เจอกับทางราชเดชสอเพชรจำรัดส่วนสูงอยู่ที่อาลีฟครับแต่ว่าความเก๋าเกมแล้วก็ความดังชื่อเสียงราชเดชครับน่าจะเป็นต่อแน่นอนหากชกมวยไทยห้ายกวันนี้จะเป็นอย่างไรครับอาลีฟที่อาวุธแม่ไม้มวยไทยก็ไม่น้อยเลยมาเจอกันครับรูปร่างช่วงชกก็ชอบแบบไหนนะครับชอบสูงยาวเข้าอาลีฟแต่ว่าถ้าชอบฝีมือเก๋าๆก็ราชเดชครับคู่อื่นๆนะครับมีมวยไทยเจอต่างชาติครับแบ็คแพนเทอร์เจอกับทางโมฮัมหมัดซาเดกีคือเราหนากว่านะครับแต่ส่วนสูงพอๆกันคู่นี้ยังไงก็ต้องเชียร์คนไทยให้ได้เลยครับแล้วก็มีมวยไทยรุ่นฟลายเวทครับใจสิงห์สิทธินายกพันศักดิ์เจอกับทางอาเมียอับดุลมุสลิมอฟเราได้ส่วนหนานะครับแต่ว่าเขาได้ส่วนสูงฝากแฟนมวยแล้วครับเชียร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับมีน้องแอมแฟร์เทคครับเจอกับทางลิซ่าไบโอรี่แล้วก็เป็น เอ็ม เอ็ม เอ นะครับคู่หนึ่งคู่สองอิชาเกมูราเจอกับทางจอซี่ชารุรามาซานอฟแล้วก็เป็น เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นเฟเธอร์เวทครับอาร์ตลิดินเอสซานคูลอฟเจอกับทางนาดีอาลีเยฟครับทั้งหมดนี้คือ ONE ลุมพินี ยี่สิบสี่ ครับชกกันวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามมวยเวทีลุมพินีมีถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด ครับสัก สองทุ่มครึ่งเปิดไปเดี๋ยวได้ดูกันครับกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับเนื้อตัวก่อนชกศึก ONE ลุมพินีเจอกันที่นี่สถานีมวยไทยครับพบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุบุสุคนเจอกันคลิปต่อไปครับ